สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูล สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น มาดูและฟังไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับผม มาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับ แห่ยกย่องนูนเญซ หลังยิงคนเดียว สี่ ประตู กลบเสียงวิจารณ์พวกปากหมา เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับที่บรรดาเดอะคอปทั่วโลกนั้นพากันยิ้มแก้มปรินะครับด้วยความสะใจและมีความสุขนะครับเมื่อดาร์วินนูเญซกองหน้าคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลนะครับโชว์ฟอร์มเยี่ยมด้วยการยิงคนเดียว สี่ ประตูในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแอลเบไลซิกยอดทีมจากบุนเดสลีกาไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ สี่ประตูที่นูนเญซยิงได้ในนัดนี้นะครับทำให้พวกปากหมานะครับที่วิจารณ์นูนเญซอย่างสนุกสนานในช่วงก่อนหน้านี้นะครับได้สงบปากสงบคำลงได้บ้างนะครับซึ่งหลังจบเกมไม่เพียงแต่เหล่าเดอะคอปจะออกมายกย่องฟอร์มการเล่นล่าสุดของนูนเญซเท่านั้นนะครับเจเกนคล็อปนะครับแอนดรูโรเบอร์สันนะครับและสโมสรแอลเบไลซิกก็ได้ออกมายกย่องเช่นเดียวกันครับเริ่มกันที่เจเกนคล็อปนะครับผู้จัดการทีมคนเก่งของพวกเราก็ได้ออกมายกย่องนะครับดาร์วินนูเญซนะครับโดยออกมาเปิดเผยว่าช่วงเวลาที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเปิดโอกาสให้ดาร์วินนูเญซได้ยิงจุดโทษนั้นเปรียบได้กับช่วงเวลาของการเปิดกล่องแพนโดร่านะครับให้นูนเญซนะครับได้ออกมาสร้างความหายนะให้กับคู่แข่งในสนามนะครับจนสามารถยิง สี่ ประตูได้ในนัดนี้เจเกนคล็อปนะครับเชื่อเสมอว่าจำนวนเงินมหาศาลที่ทีมพวกเราซื้อดาร์วินนูเญซเข้าสู่ทีมนะครับนั้นจะไม่สร้างความกดดันให้กับตัวนักเตะนะครับอย่างไรก็ตามนะครับนักฟุตบอลก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับนักฟุตบอลในยุคนี้ตามอ่านคอมเมนต์ตามโซเชียลซึ่งในมุมมองของเจเกนคล็อปนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะครับการอ่านคอมเมนต์ตามโซเชียลนะครับจะสร้างความกดดันให้กับตัวเองนะครับวิธีรับมือที่ดีที่สุดนะครับคือการหยุดอ่านคอมเมนต์ตามโลกโซเชียล นูเญซนั้นเป็นกองหน้าที่ดีและแตกต่างนะครับจากกองหน้าที่เคยมีในยุคของเจเกนคล็อปครับ ด้านแอนดรูโรเบอร์สันนะครับแบ็กซ้ายขาลุยของทีมพวกเรานะครับก็ได้ออกมายกย่องดาร์วินนูเญซว่าดาร์วินนูเญซนะครับนั้นเป็นนักเตะใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่ทีมเขายังต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะครับพวกนักเตะในทีมก็เคยผ่านช่วงเวลาแบบนี้มานะครับนูเญซอาจได้รับแรงกดดันในแง่ของค่าตัวนะครับแต่สำหรับตัวนักเตะแล้วนะครับเรื่องของค่าตัวที่ผู้คนมักพูดถึงไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่อย่างใดไม่ว่าผู้เล่นนั้นนะครับจะเข้าสู่ทีมด้วยค่าตัวที่มากหรือน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญพวกนักเตะภายในทีมนะครับตอนนี้รู้กันเป็นอย่างดีครับว่านูเญซนะครับต้องการเวลาในการปรับตัวนะครับให้คุ้นเคยกับระบบและสไตล์การเล่นของทีมลิเวอร์พูลซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดนะครับที่ช่วยให้นูเญซปรับตัวได้ไวขึ้นก็คือการให้โอกาสนูเญซได้ลงสนามนะครับ แอนดรูว์ โรเบอร์สันนะครับยืนยันว่าตอนนี้นูนเญซนะครับเริ่มปรับตัวได้เล็กน้อย เขาฟิตและแข็งแกร่งมากขึ้น แต่เขาก็ยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะครับ การยิง สี่ ประตูได้ในนัดล่าสุดนะครับจะทำให้นูนเญซมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น การยิงประตูได้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับกองหน้าครับพวกเพื่อนๆนักเตะนะครับต่างยินดีและไม่รู้สึกกังวลกับกระแสวิจารณ์ที่นูนเญซได้รับนะครับ นูนเญซต้องการเวลาและต้องการความอดทนจากเพื่อนร่วมทีม โรเบอร์สันนะครับหวังว่าเหล่าเดอะคอปจะเข้าใจและอดทนรอได้เช่นเดียวกันกับพวกนักเตะครับ ขณะที่ Twitter ทางการของสโมสร แอล บี ไลป์ซิก นะครับก็ได้ออกมาสร้างสีสันให้กับเหล่าเดอะคอปด้วยการออกมาทวิตข้อความยกย่องฟอร์มการเล่นของดาร์วิน นูเญซนะครับว่าแข็งแกร่งราวกับอสูรกายนะครับ ทางไลป์ซิกอยากจะรีแมตช์แข่งกับลิเวอร์พูลของพวกเราอีกครั้งนะครับ ขอแค่ลิเวอร์พูลอย่าส่งนูเญซลงสนามก็พอครับ เดอะคอปอย่างพวกเรานะครับก็คงต้องติดตามและให้กำลังใจดาร์วิน นูเญซด้วยความอดทนกันต่อไปนะครับ แม้ตอนนี้นูเญซนะครับอาจยังปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นของทีมลิเวอร์พูลยังไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พวกเราก็ได้เห็นความร้ายกาจของกองหน้าตัวใหม่คนนี้กันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ข่าวต่อมาครับ อัปเดตความคืบหน้าข่าวซื้อมาเตอุส นูเนส หลังสื่อโปรตุเกสอ้างลิเวอร์พูลเอาแน่ เป็นอีกหนึ่งข่าวลือที่ถูกพูดถึงบ่อยสุดในช่วงนี้นะครับสำหรับกรณีที่สื่อโปรตุเกสออกมาอ้างว่านะครับลิเวอร์พูลนั้นมีความสนใจที่จะคว้าตัวมาเตอุส นูเนส กองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีชาวโปรตุเกสมาร่วมทีมนะครับ โดยทางสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับต้นสังกัดของนูเนสนั้นได้ตั้งค่าตัวไว้ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านปอนด์ครับ ล่าสุดนะครับเราเดอะคอปคนไหนนะครับที่คิดว่าข่าวลือนี้จะเป็นเรื่องจริงนะครับก็คงต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับว่าล่าสุดเจมส์เพียร์สนะครับนักข่าวสายหงส์ชื่อดังและฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวเทียร์หนึ่งคนดังก็ได้ออกมายืนยันว่าข่าวลือดังกล่าวนะครับไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เจมส์เพียร์สนะครับได้ออกมาชี้แจงว่าข่าวลือที่ว่าลิเวอร์พูลนั้นสนใจซื้อมาเตอุส นูเนสเป็นข่าวลือที่ไร้สาระนโยบายการซื้อนักเตะในตลาดซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูลนะครับก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลไม่มีแผนซื้อกองกลางเพิ่มอีกแล้วนะครับด้านฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็ได้ออกมาชี้แจงเช่นเดียวกันว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ยื่นข้อเสนอหรือพูดคุยกันนอกรอบกับมาเตอุส นูเนสแต่อย่างใดนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปยังทีมดอร์ทมุนด์เพื่อสอบถามเรื่องจูดเบลลิงแฮมนะครับซึ่งการติดต่อในครั้งนั้นไม่ได้มีการสอบถามหรือพูดถึงเรื่องค่าตัวแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลเข้าใจเป็นอย่างดีว่าทีมดอร์ทมุนด์ไม่คิดที่จะปล่อยจูดเบลลิงแฮมออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ครับก็อย่างที่ผมได้พูดไปในคลิปก่อนๆนะครับจากข้อมูลที่ผมหามาได้ในช่วงนี้ตลาดนักเตะขาเข้าในซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูลนั้นได้ปิดลงแล้วเรียบร้อยนะครับลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อนักเตะกองกลางคนไหนเข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะครับโดยเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับก็ได้ออกมายืนยัน เหมือนกันนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นนะครับมีนักเตะในตำแหน่งกองกลางที่เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว และนักเตะในตำแหน่งกองกลางในทีมตอนนี้นะครับก็ไม่มีเลยสักคนนะครับที่เดินเข้ามาบอกเจอร์เก้นคล็อปป์ว่าอยากย้ายออกจากทีมในตอนนี้ครับ ข่าวต่อมาครับสโมสรลิเวอร์พูลเริ่มแคมป์ฝึกซ้อมที่ออสเตรียท่ามกลางความสนุกสนาน เว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม นะครับสื่อทางการของสโมสรลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดเผยภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของพวกนักเตะนะครับที่ได้ฝึกซ้อมร่วมกันภายในแคมป์ฝึกซ้อมที่ประเทศออสเตรียนะครับโดยบรรยากาศการฝึกซ้อมในวันแรกนะครับเต็มไปด้วยความบันเทิงและความสนุกสนานครับการฝึกซ้อมที่ประเทศออสเตรียในครั้งนี้นะครับทางลิเวอร์พูลได้นำนักเตะกว่า สามสิบเอ็ด รายนะครับมาฝึกซ้อมร่วมกันเป็นเวลานานหนึ่งสัปดาห์เต็มนะครับคาวินแรมซี่และเคิร์กกอร์ดอนเป็นสองนักเตะล่าสุดนะครับที่ได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นเป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ครับอลิซงแบเกอร์นะครับและโจโกเมสนะครับเป็นสองนักเตะที่ได้เข้าร่วมแคมป์ฝึกซ้อมนะครับแม้มีอาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามนะครับดิโอโกชอตาและอเล็กซ์ออกเล็กแชมเบอร์เลนไม่ได้เข้าร่วมแคมป์ฝึกซ้อมเพราะอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่ลิเวอร์พูลครับทั้งนี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเรามีคิวลงแข่งกับทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับก่อนลงแข่งกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอีกสองวันต่อมานะครับเพื่อชิงโล่คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับที่สนามคิงพาวเวอร์ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ครับข่าวสุดท้ายประจำวันนี้ครับซาดิโอมาเน่เผยบอกทางลิเวอร์พูลว่าต้องการย้ายออกจากทีมตั้งแต่ปีก่อนซาดิโอมาเน่นะครับตำนานนักเตะทีมลิเวอร์พูลที่ล่าสุดเพิ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทวีปแอฟริกานะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสำนักข่าว บี บี ซี Sport Africa นะครับโดยช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์เจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังการย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลว่ามาเน่นะครับได้บอกเจอร์เก้นคล็อปป์ตั้งแต่ปีก่อนว่าต้องการย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลเพราะต้องการความท้าทายใหม่นะครับมาเน่มองชีวิตของตัวเองว่าชีวิตเขานั้นเต็มไปด้วยความท้าทายเขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มาจากเมืองเล็กๆในประเทศเซเนกัลด้วยเหตุผลนี้นะครับเขาจึงต้องท้าทายตัวเองตลอดเวลาเพื่อผลักดันชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นการเล่นในพรีเมียร์ลีกมาเป็นเวลานานกว่า แปด ปีนะครับทำให้เขาประสบความสำเร็จมาแล้วทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้แม้ว่าการย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่ชีวิตของคนเราบางครั้งก็ต้องตัดสินใจและจนถึงนาทีนี้นะครับมาเน่คิดว่าเขาตัดสินใจถูกแล้วที่ย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกครับสุดท้ายนี้นะครับหากผมพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับหากชอบการเล่าข่าวแบบสบายๆกระชับชัดเจนเชื่อถือได้และตรงประเด็นแบบนี้นะครับสามารถช่วยสนับสนุนและให้กำลังใจ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งหรือคอมเมนต์ครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดี